ว่าเรื่องอะไรมัน
เป็นรอยแล้วเพราะว่ามัน
อืม
มัน
ต้องเหมือนปืดปล่อยให้มันให้ไปเลยว่าเก็บเขาชาวบ้านเก็บมาทำได้ไหม
ไม่ก็มันปล่อยตามธรรมชาติของมัน
อ๋อค่ะไม่ได้เก็บขึ้นมากินใช่ไหม
อะไรขึ้นมั่งอะครับมีปูเหรอครับอย่างเดียวเหรอ
ปู กุ้ง
อ๋อ
แต่ส่วนมากจะเป็นปูมากว่า
อืม
แต่มันบัวปลาบัวได้มันตัวนี้มัน
โลมาก
ว่ายไปเสียนะแต่มันปูมัน
เราไป
ไม่
ไม่ถือไม่ต้องโปรปะเนียน
ถ้าไม่มีใคร
เราไปแก้กันเลย
กินแถวชุมชนนะ ต้องไม่เอาไปเก็บก็ฝัง ฝังแล้วก็เอาผ้าเขียว
ทุกอะไรอ่ะ
ประมาณสามเดือน
ไปตั้งตีลมเลย
ค่ะไม่เหมือนตั้งแต่นั้น
ทุกอะไรมัน ไม่ตีลมขึ้นไปเลยวันนี้ขึ้นมาได้
แต่บางครั้งเราก็ต้องไปฝัง
เอาดุนฮะตายทิ้งเลย ไปดูเอายินติดคอมือดูมานี่ไม่ไม่ว่านี่ตายแล้วคุณนี่ตัวนี้
มัน เหม็นอยู่นะ มันตายมาประมาณสองวันได้มั้ง หนังหนังหนังเริ่มถลอก ให้เอาไปไหม ตัวยาวประมาณเมตรเกือบเมตรครึ่งได้มั้งเนี่ยเมตรเจ็ดสิบได้มั้ง ใหญ่ใหญ่ เป็นปากขวด เดี๋ยวถ้าก่อนออกไปก็
กระถึง เป็น
เห็ดแต่
เมตรเป็นห้าครับ
ตัวนี้มันหัก เมตรยี่สิบ